นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
คำว่าอะไหล่แท้นี้มักจะการันตีได้ถึงคุณภาพและประสิทธิภาพในการใช้งาน เพราะเป็นอะไหล่ของแท้ที่ส่งตรงมาจากโรงงาน ผู้ผลิตแบรนด์รถยนต์เอง หรือแบรนด์อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆที่ใช้ในรถยนต์ แต่ในตลาดอะไหล่แล้ว นอกจากอะไหล่แท้ มันก็ยังมีอะไหล่เทียม อะไหล่เทียบ หรืออะไหล่ปลอม แล้วอะไหล่ทั้งสามแบบนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร สามารถใช้แทนอะไหล่แท้ได้หรือไม่ หรือทั้งสามแบบนี้จะสามารถใช้แทนกันได้หรือไม่ วันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆมาหาคำตอบกันครับ เวลาที่เรานำรถไปซ่อมที่อู่ต่างๆ ช่างก็มักจะถามว่า จะเอาอะไหล่แท้หรือเทียม แน่นอนว่าถ้าหากเราเลือกอะไหล่แท้ ราคาก็จะสูง เพราะตรงตามมาตรฐานของรถยนต์ที่นำมาซ่อม แต่ถ้าหากเลือกอะไหล่เทียม ราคาก็จะลดลงมาพอสมควร เรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งเลย และนี่ก็คือความแตกต่างของอะไหล่ทั้งสามประเภท หนึ่ง อะไหล่เทียบ อะไหล่เทียบไม่ใช่อะไหล่เทียม แต่เป็นอะไหล่แท้ ที่สามารถใช้งานกับรถยนต์ได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อ เช่น เป็นชิ้นส่วนอะไหล่ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน สามารถใช้กับรถรุ่นต่างๆได้มากกว่าหนึ่งคันขึ้นไป การใช้อะไหล่เทียบมักใช้ในกรณีที่อะไหล่ของรถรุ่นนั้นหมดต้องรอสั่ง หากเจ้าของรถไม่อยากรอ ก็สามารถใช้อะไหล่ยี่ห้ออื่นมาแทนได้ ช่างอาจจะลดราคาให้คุณได้นิดหน่อย เพราะถือว่าไม่ได้ใช้อะไหล่จริงที่เหมาะกับรถ แต่คุณภาพใช้งานก็ไม่ต่างจากอะไหล่จริง สอง อะไหล่เทียม ส่วนใหญ่เวลาได้ยินคำว่าอะไหล่เทียม คนก็มักจะคิดไปถึงของปลอม ของเลียนแบบ ของคุณภาพต่ำ แต่ในกรณีของอะไหล่รถยนต์แล้ว อะไหล่เทียมไม่ได้มีความหมายแบบนั้นสักทีเดียว เพราะจริงๆแล้วอะไหล่เทียมคืออะไหล่ที่ถูกผลิตโดยโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ ที่ผลิตอะไหล่รถยนต์ให้แต่ละแบรนด์ แต่มีการลบโลโก้หรือแบรนด์รถยนต์ออก เพื่อจำหน่ายเองในอีกชื่อหนึ่ง หรือติดโลโก้แบรนด์ใหม่เข้าไป คุณภาพของผลิตภัณฑ์มีหลายเกรด และราคาจะถูกลงมา และ สาม อะไหล่ปลอม อะไหล่ประเภทนี้มักถูกผลิตขึ้นมาจากโรงงานเล็กๆ ช่องทางการตลาดน้อยกว่าแบรนด์ใหญ่ รวมถึงอะไหล่ปลอมที่ปลอมอีกโลโก้ก็มีเช่นกัน แน่นอนว่าคุณภาพก็ตามราคาที่ถูก เปลี่ยนใช้ได้ไม่นานก็เสื่อม ไม่คงทนเหมือนอะไหล่จริง และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่